พบกับผมอีกเช่นเคยนะจากร้าน Numusic นะ วันนี้ผมมีสินค้าแนะนำกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตู้แอมพกพาขนาดเล็กนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ miniamp นะครับผมนะแบบใส่ถ่านก็ได้นะผมว่าเป็นถ่าน เก้า โวลต์ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับผมก็ เสียบอะแดปเตอร์ เก้า โวลต์ก็ได้ ถ้าลูกค้ามีอะแดปเตอร์ เก้า โวลต์ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมนะ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ ช่องเสียบหูฟังนะครับ headphone นั่นเองนี่ แล้วก็เป็นรูเสียบอะแดปเตอร์ เก้า โวลต์นะโอเคใช้ไฟเลี้ยงก็ได้ นี่ส่วนด้านบนก็จะมีนี่เลยมี Input Volume แล้วก็โทนนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สามอย่างนะครับ แล้วก็มีเสียง Overdrive On Off นะครับผมนะปกติเลย นี่ Volume Tone นะ สามารถเลือกปรับได้เลยนะ เสียงแตกนะครับผมนะเจ้าตัวนี้นะมีเสียง Overdrive ด้วยนะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมนะ นี่ท่านไหนสนใจก็สามารถ เข้ามาลองกันได้ที่ร้านเลยครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ ตู้แอมพกพาขนาดเล็กนะครับผมนะของยี่ห้อ miniamp วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ